Wow.
ว้าวสวยมากๆครับผม ยินดีต้อนรับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผมอยู่กับช่างหนึ่งนะครับที่สะพานนริศถนนคนเดินครับ Merry Christmas and Happy New Year ครับ 2025 นะครับก็คริสต์มาสนะครับวันนี้วันที่ 25 ธันวาคม 2567 ครับคริสต์มาสครับอุณหภูมิตอนนี้ช่างหนึ่งดูจาก Google เรียบร้อยนะครับ 26 องศาเซลเซียสบรรยากาศเย็นสบายมากๆเพื่อนๆแล้วก็คนก็มาเที่ยวกันนะครับพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ก็มาเที่ยวชมแล้วก็ถ่ายรูปชักภาพกันนะครับที่ริมแม่น้ำตาปีครับสะพานนริศถนนคนเดินมีต้นคริสต์มาสด้วยที่สำคัญก็คือปีนี้มีสวนเห็ดอย่างที่เห็นไปแล้วครับเห็ดเรืองแสงสวยมากๆครับผมคือเพื่อนๆก็ยังมาเที่ยวได้นะยังมีอีกหลายวันเลยครับจนถึงนู่นน่ะปีใหม่นู่นเลยแหละเนาะดูคนสิยังกะมดแน่ช่างหนึ่งหลังจากที่ไปวิ่งออกกำลังกายเสร็จก็ขากลับบ้านก็ตอนแรกขับรถยนต์มาเนาะแล้วก็วนหาที่จอดไม่มีขอบอกไม่มีที่จอดเข้าบ้านก่อนเอาแว้นมอเตอร์ไซค์ออกมาเพื่อเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆดูสวนเห็ดน่ารักมากๆสวยสดมากๆครับอันนี้คือของจริงๆเลยเนาะเจ้าหนึ่งเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก
ตาลงแล้วมันลงเปล่า
สวยเนาะ
เข้าใจว่าไม่เป็นไร ตัวเองที่มันชอบเธอ
เด็กๆเขาร้องเพลงกันนะครับร่ำมาเรี่ยไรนะเป็นกิจกรรมเด็กที่ดีๆนะครับเราต้อง
ผมตาลง
สนับสนุนกันเลย เก่งมากๆลูกๆนะเยี่ยมทำดีและทำดีต่อไป
คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ
เย้เพราะมากๆเลยตบมือให้หน่อย เยี่ยมๆๆๆพาไปดูผีเสื้อกลางคืนเรืองแสงนะ สวยมากๆเลยครับยังแวะมาดูกันได้นะมียาวๆจนถึงนู่นแหละนะปีใหม่เลย ครับผมเพื่อนๆนะตรงนี้เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีครับจัดงานเขาเรียกว่าสวนเรืองแสงเนาะยามค่ำคืนครับที่สะพานนฤทธิ์ถนนคนเดินนะครับก็สวยงามมากๆอย่างที่ช่างหนึ่งเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ สวยเนาะ สวยจริงดูผีเสื้อสิบินด้วย คือ เห็นไหมต้นไม้ก็ประดับด้วยไฟทั้งหมดเลย บรรยากาศดีด้วยอากาศเย็นด้วย โอ้โฮนี่ก็มุมนี้น่ารักมากๆเลยครับ นะสวนเรืองแสงนะครับ Flower of Light สวนดอกไม้เรืองแสงนั่นแหละนะบ้านดอนนะครับดินแดนมหัศจรรย์นะครับสุราษฎร์ธานีครับตรงนี้ก็พาไปดู หอนาฬิกากันแล้วก็มีรูปหัวใจ3หัวใจตรงนี้นะครับ มาชักภาพมาถ่ายรูปกันได้มุมนี้ก็สวยสุดเหมือนกันครับเพื่อนๆ นะครับ เห็นไหม สวยเนาะสวยๆๆนี่หอนาฬิกาเรืองแสงเหมือนกันครับมีหลายสีเลย นะจะเปลี่ยนสีไปตาม นะเขาจะรันสีไปด้วยไปเรื่อยๆตรงมุมนี้ก็ สวยมากๆดูดิ กังหันลมเรืองแสงนี่เขาเรืองแสงจริงๆนะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปจุดชักภาพนะครับด้านหน้าทางเทศบาลนครสุราษฎร์ก็จัดให้พี่น้องประชาชนสามารถมาชักภาพหรือถ่ายรูปกันได้ตรงจุดนี้ครับสวยๆนะครับ เนี่ยดอกไม้ก็เรืองแสงนะเพื่อนๆ สวยเนาะที่จังหวัดอื่นเป็นยังไงมั่งครับก็สามารถนะ ทักทายกันได้นะครับแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากที่หนึ่งจะไปถ้าเจอนะเจอหน้าฟีดนะ ดูสิสวยมากๆเลยว้าว
ที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับช่างหนึ่งอยู่ที่สะพานนริศถนนคนเดินครับพามาชม
มีหอนาฬิกาครับผม
สวนเรืองแสงสวยมาก ผมอยู่ที่หอนาฬิกาครับผม เดี๋ยวช่างหนึ่งพาไปชมนะครับว่า ส่วนไหนสวยๆบ้างนะ คนเยอะมากครับคืนนี้ ดูบรรยากาศรอบๆ สวยงามมากๆครับผมสุราษฎร์ธานียามค่ำคืน มาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยครับ
ตรงจุดนี้นะครับจะเป็น
สวนเรืองแสงเนาะ
นักษัตรเรืองแสงนะ
สวนเรืองแสง
มีทุกนะครับมีทุกๆนักษัตรเลยตั้งแต่ชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมือมะเมือมะเมียเมื่อกี้มีขาลอันนี้ปีวัวเนาะปีหมูปีไก่ <laughs> นี่ปีวัวสวยนะ อันนี้ปีงูเล็ก ปีงูเห่าครับผม นี่อะไรอ่ะ ปีลิงเหรอปีวอก ก็ปีหนู
ไม่ใหญ่นะ
น่ารักโอ้นี่งูใหญ่ปีมะโรงครับผม ว้าวเป็นพญานาค นั่นเองครับเพื่อนๆก็มาชักภาพกันได้จะมีต้นไม้แบบเรืองแสงนะเยอะแยะมากมายเรานึกถึงหนังเรื่อง หนังฮอลลีวูดเรื่องนึงนะอวตารนะ ก็คือเป็นลักษณะเหมือนสวนเรืองแสงลักษณะนั้นแหละอวตาร ใช่ๆๆ มีนักมวยด้วย นะเด็กๆก็เข้าไปถ่ายรูปกันโอ้มีเรือด้วยนะครับนี่แม่น้ำตาปีนะครับค่ำคืนนี้นะครับ25 ธันวาคม 2567 Merry Christmas นะครับ ไปดูส่วนอื่นต่อเนาะ ตรงนี้จะเป็นอีกมุมที่เป็นทุกส่วนจะเป็นแสงแล้วก็จัดเป็นมุมสวยๆนะ กระต่าย ไม้จันทร์สวยนะ นี่เห็นไหมเขาจะ ห้อย ไฟอะไฟไม่รู้แบบโอ้โฮไม่รู้กี่ดวงอะเยอะมากๆนะครับ เพราะสถานที่ ของสวนสาธารณะ ถนนคนสะพานนริศเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่มากๆครับผมอันนี้จะเป็นซุ้มไฟอุโมงค์ไฟนะ ช่างหนึ่งลอดไปแล้วไปดูฝั่งนู้นเนาะคนก็มาชักภาพกันเพียบเลยนะครับช่างหนึ่งก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากโอ้โฮ ซันตาตาซันตา ซันตาคลอสผู้หญิงเขาเรียกว่าอะไรซันตาลี่เหรอเออเออเรียกไม่ถูกเนี่ยต้นไม้เรืองแสงสวยๆต้นนี้ก็สวยมากๆครับผมต้องมาชักภาพนะครับนี่จะเป็นลักษณะคล้ายๆซากุระนะโอ้ได้บรรยากาศอะอากาศเย็นคืนนี้26 องศาเซลเซียสครับที่สะพานนริศถนนคนเดินแมลงนี่ตัวเท่าลูกบอลเลยจริงๆนะมีเสียงด้วย เออสวยเรืองแสง เออน่ารักมากสวยมากครับผมแต่ละมุมแต่ละจุดนะปีนี้ก็สร้างสรรค์นะจัดสรรเทศบาลนครสุราษฎร์จัดสรร คือแบบพื้นที่เขาใหญ่มากๆจริงๆนะครับช่างหนึ่งเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี Merry Christmas and Happy New Year 2025 ครับ ติดตามชมคลิป หน้านะครับว่าช่างหนึ่งจะเก็บภาพบรรยากาศที่ไหนมาฝากครับสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับบ๊ายบายมีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับผม เฮงๆรวยๆปังปังปัง